ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนคงจะเคยรู้จัก กับคนที่มักจะชอบพูดอะไรออกไปโดยที่ไม่คิด หรือจะเรียกง่ายๆว่าคนปากดีหรือคนที่เก่งแต่ปากกันมาบ้างนะครับ ซึ่งในสังคมปัจจุบันนี้ก็มีให้เห็นกันอยู่บ่อยๆเช่นเดียวกับเรื่องที่ผมจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังต่อจากนี้ เป็นเรื่องราวของคนปากดี ที่นอกจากจะไม่มีความเชื่อและศรัทธาในศาสนาแล้ว ยังมีพฤติกรรมที่ต่ำช้าและไม่อยู่ในศีลในธรรมอีกด้วยครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับ ว่าผมเองเป็นคนที่เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก และเพราะผมเป็นคนที่มีความเชื่อแบบนี้ จึงทำให้ชีวิตของผมนั้น บางครั้งก็ออกจะโชคดีอย่างเหลือเชื่อ หรือไม่ก็ในเวลาที่ตกที่นั่งลำบาก ก็มักจะมีคนมาช่วยเหลือตลอด ซึ่งแตกต่างจากน้าก้อยน้าสาวที่เลี้ยงดูผมมา ตั้งแต่ผมยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัย เพราะพ่อแม่ของผมจากไปจากการฆ่าตัวตาย ท่านทั้งสองทนความลำบากไม่ไหว เลยตัดสินใจดับทุกข์ของตัวเองด้วยความตาย ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีหรอกนะครับ แต่อย่างว่ากรรมใครกรรมมัน เราไม่สามารถไปกำหนดกรรมของใครได้ นอกเสียจากเราจะมีกรรมต่อกัน น้าก้อยแกมีแฟนชื่อน้าภพ เอาจริงๆผมควรจะเรียกลุงภพเสียมากกว่า เพราะแกดูแก่กว่าน้าก้อยเป็นอย่างมาก และผมก็รู้ดีว่าที่น้าก้อยคบกับลุงภพนั้น ก็เพราะหวังเงินทองจากลุงภพนั่นเอง หลายครั้งที่ผมแอบเห็นน้าก้อยคุยกับผู้ชายคนอื่น ทั้งๆที่ลุงภพก็อยู่ด้วย แต่ผมก็เลือกที่จะไม่สนใจ เพราะเชื่อว่าสักวันลุงภพก็คงจะรู้ความจริงด้วยตัวเอง แล้ววันนั้นมันก็มาถึงครับ น้าก้อยกับลุงภพทะเลาะกัน เพราะลุงภพจับได้ว่าน้าก้อยแอบคุยกับผู้ชายคนอื่นนั่นเอง ผมไว้ใจคุณนะ แต่คุณกลับมาทำแบบนี้ ประโยคที่ลุงพบพูดยิ่งตอกย้ำให้เห็นชัดว่าน้าก้อยไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่ เพราะจริงๆแล้วก็ยังมีเรื่องอีกหลายเรื่องอยู่เหมือนกันที่ลุงพบไม่เคยรู้เกี่ยวกับน้าก้อย และเป็นผมเพียงคนเดียวเท่านั้นที่รู้ หลังจากที่ลุงพบกับน้าก้อยทะเลาะกันในวันนั้น ผมก็ไม่เห็นลุงพบแวะมาที่บ้านอีกเลย ส่วนน้าก้อยนั้น เวลาที่กลับมาบ้านดึกๆทีไร ก็จะมีผู้ชายเข้ามาที่บ้านด้วยทุกที ผมเห็นแล้วก็อดที่จะพูดไม่ได้ เรื่องของกู เด็กอย่างมึงไม่ต้องมายุ่ง ถ้ายังแบมือขอเงินกูอยู่ก็อย่าเสือก นั่นคือคำพูดที่ผมคิดไปเองในใจ ว่าน้าก้อยคงจะพูดกับผมแบบนั้น ซึ่งคำตอบจริงๆกลับตรงกันข้าม ระวังบาปกรรมบ้างนะครับน้าก้อย ไปหลอกคนอื่นเขานะ เวรกรรมมันมีจริงนะครับ ผมพูดจบก็เดินขึ้นบันไดมาที่ห้องทันที แล้วก็มีเสียงของน้าก้อยด่าไล่หลังผมมาติดๆทั้งด่าทอและสาปแช่งสารพัด บาปกรรมอะไรกูไม่เชื่อ มึงเคยเห็นกูทำบุญหรือไงไอ้หลานเวร ในเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นวันนั้นน้าก้อยใช้คำพูดที่หยาบคายกับผมมากกว่านี้ มากเกินกว่าที่ใครจะรับได้ แต่ที่ผมเล่าเพราะอยากจะให้รู้จริงๆครับ ว่าน้าก้อยนั้นเป็นคนยังไง และอีกหลายวันต่อมาทุกครั้งที่เจอกัน พฤติกรรมของน้าก้อยก็ยิ่งต่ำลงมากขึ้นเรื่อยๆ แต่แกก็จะกระทำกับผมแค่คนเดียว ผิดกับผู้ชายคนอื่นๆซึ่งน้าก้อยจะกลับเป็นคนละคน เหมือนกับลิงที่เวลาอยากได้ของมันจะทำตัวดี แต่พอได้ของแล้วกลับมีท่าทางเย้ยหยันยโสโอหังใส่ และยิ่งนานวันเข้า ผมก็เริ่มสังเกตเห็นว่าน้าก้อยนั้นดูเปลี่ยนไป ในทางร่างกายแกดูเหมือนคนป่วยตลอดเวลา จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมตื่นเช้าขึ้นมาใส่บาตร ผมก็เห็นน้าก้อยมายืนรออยู่ที่หน้าบ้าน แล้วมองผมด้วยท่าทางไม่พอใจ มึงจะเอาอาหารไปให้มันทำไม เงินก็ไม่ได้ บุญจะช่วยให้มึงมีเงินซื้อข้าวกินไหม ฮะ ผมเองไม่ได้พูดตอบโต้อะไร และแม้แต่พระท่านเองก็ยังยิ้มให้กับน้าก้อยด้วยท่าทีสงบ ผมเดินกลับเข้าบ้านไป ก็เห็นว่าน้าก้อยนั่งอยู่ที่โต๊ะกินข้าวในครัว ผมจำใจเดินเอาของไปเก็บอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่จะต้องเผชิญหน้ากับน้าก้อย คราวหลังถ้ามึงจะใส่บาตรมึงก็ซื้อมาเองเลยนะ เพราะข้าวนั้นเงินกู ผมหันกลับไปมองน้าก้อย และพยายามข่มอารมณ์ให้ตัวเองใจเย็นมากที่สุด ก่อนจะเดินออกจากห้องครัวไป และวันนั้นเองที่ทำให้ผมตัดสินใจจะหางานทำเพราะไม่อยากจะทนอยู่กับน้าก้อยอีกต่อไป แล้วผมก็ได้งานทำในวันนั้นเลยครับ ซึ่งเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารใกล้กับมหาวิทยาลัย และเป็นร้านที่มีเพื่อนผมทำงานอยู่ด้วย เขากำลังหาคนอยู่พอดีจึงทำให้ผมได้งานทำอย่างง่ายดาย ผมเลยตัดสินใจออกไปทำงานในบ่ายวันนั้นเลย นี่มึงจะไปไหน วันนี้ไม่มีเรียนหรือไง ถ้าจะไปเที่ยวกับเพื่อนมึงไม่ต้องไปเลยนะ เปลืองเงินกู ผมหยุดยืนนิ่งอยู่ที่หน้าประตูบ้าน เพราะใจจริงแล้วผมไม่อยากจะบอกว่ากำลังจะไปทำอะไรที่ไหน แต่สุดท้ายผมก็ตัดสินใจบอกออกไป ผมจะไปทำงาน จะได้ไม่ต้องใช้เงินน้าไง น้าก้อยหัวเราะออกมาเสียงดังก่อนจะมองมาที่ผม สายตาของน้าก้อยนั้นดูถูกผมเป็นอย่างมาก ซึ่งผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อ ว่าน้าก้อยคนนี้คือน้องสาวแท้ๆของแม่ผม เพราะนิสัยของน้าก้อยนั้นไม่เหมือนกับแม่ของผมเลยสักนิดเดียว ดี งั้นต่อไปมึงจ่ายค่าเช่าด้วยนะ ถ้ามึงจะอยู่ที่นี่ต่อ คำพูดของน้าก้อยยิ่งทำให้ผมรู้สึกแย่และโมโห แต่เพราะผมไม่อยากมีปัญหาเลยทำให้ผมตัดสินใจเดินออกมาอย่างไม่สนใจ แล้วผมก็ทำงานไปเรื่อยๆจนพอมีเงินเก็บอยู่บ้าง ผมเลยตัดสินใจที่จะซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ เพราะในอนาคต ผมจะต้องใช้มันในการทำมาหากินกับสายงานที่ผมต้องการจะทำ ในที่สุด ข่าวร้ายก็มาเยือนครับ น้าก้อยพบว่าตัวเองติดเชื้อ เอช ไอ วี ในทีแรก ผมก็ไม่รู้ว่าน้าก้อยได้รับเชื้อมา เพราะเอกสารและยามากมายที่น้าก้อยกิน มันทำให้ผมสังเกตเห็นและรู้เข้าในที่สุด ถึงแกจะป่วยหนักแต่พฤติกรรมของแกก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย และก็เป็นอย่างเดิมทุกครั้ง ที่ผมมีเวลาว่างในช่วงเช้า ผมก็จะตื่นมาใส่บาตร ซึ่งแกก็มักจะมายืนบ่นอยู่เสมอ ใส่ไปแล้วได้อะไร นี่แกเชื่อเรื่องบุญบาปมากเกินไปแล้วนะไอ้โน้ต น้าก็ลองทำดูบ้างสิ เผื่ออะไรอะไรในชีวิตจะดีขึ้นบ้าง น้าก้อยหัวเราะใส่คำพูดของผมเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ มึงนี่ตลกดีนะ เชื่อเรื่องบุญบาปอะไรนั่น กูไม่เคยเห็นว่ามันจะช่วยให้ชีวิตใครดีได้เลย พฤติกรรมของน้าก้อยนั้นชัดเจนว่าไม่เชื่อเรื่องบุญบาปหรือเวรกรรมใดๆทั้งนั้น จนสุดท้าย น้าก้อยก็ตัดสินใจผูกคอตายจากผมไป คงเป็นเพราะแกทนภาระหนี้สินที่เกิดขึ้นจากการเจ็บป่วยไม่ไหว และถ้าถามผมว่าผมเสียใจไหม คำตอบก็คือเสียใจครับ เพราะอย่างน้อยๆน้าก้อยก็เป็นญาติคนเดียวที่ผมเหลืออยู่ งานศพของน้าก้อยจัดขึ้นได้ก็เพราะลุงพบที่ได้รู้ข่าวแกเลยมาช่วยเหลือ หลังจากนั้นก็ผ่านพ้นไป ผมยังใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านของน้าก้อยเหมือนเดิม แถมยังเห็นและเจอน้าก้อยอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนก็ตาม โน้ต โน้ต น้าหิว เสียงแผ่วเบาของน้าก้อยที่ผมได้ยินเกือบจะทุกคืน ถึงแม้จะกวนใจอยู่บ้าง แต่มันก็ทำให้ผมเห็นแจ้งชัดในความเป็นจริงมากขึ้น ว่าคนเราควรจะทำบุญไว้ให้เยอะๆ กลางดึกเกือบจะทุกคืนที่ผมต้องลงมาข้างล่าง ตั้งข้าวเหนียวหนึ่งถ้วยที่หน้าบ้านและต้มไข่หนึ่งฟอง พร้อมกับจุดธูปขึ้นหนึ่งดอก เพื่อเรียกให้น้าก้อยมากินข้าว แต่ถึงอย่างนั้นสิ่งที่ผมได้ทำไป มันก็ไปไม่ถึงน้าก้อยอยู่ดี สงบจิตสงบใจเสียนะโยม คำพูดของพระท่านที่ทักขึ้นหลังจากที่น้าก้อยจากไปหลายวันแล้ว ทำให้ผมรู้ดีว่าน้าก้อยไม่เคยไปไหน แกยังคงอยู่ที่นี่เหมือนเดิม ซึ่งผมเองก็ไม่รู้จะทำอย่างไร นอกเสียจากตื่นมาทำบุญและอุทิศส่วนกุศลให้กับน้าก้อย กลางดึกคืนหนึ่ง มันเป็นคืนที่ทำให้ผมตัดสินใจที่จะย้ายออกจากบ้านหลังนี้ เพราะทนกับความเฮี้ยนของน้าก้อยไม่ไหวแล้ว เสียงสะอื้นไห้ของน้าก้อยดังขึ้นในคืนนั้น มันดังขึ้นเรื่อยๆและเรื่อยๆ จนผมรู้สึกว่ามันอยู่ใกล้ แทบจะเรียกว่ามันอยู่ที่ข้างหลังของผมเลยก็ว่าได้ครับ ผมลืมตาตื่นขึ้นมาทันที ก่อนจะพยายามทำใจแล้วหันกลับไปอีกทางได้ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควร เสียงร้องไห้ของน้าก้อย ยังคงดังอยู่ตลอดเวลาที่ผมกำลังชั่งใจ โน้ต โน้ต น้าหิว ผมถอนหายใจลากยาวก่อนจะตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียง น้าก้อยไม่ได้อยู่ข้างๆผมอย่างที่ผมรู้สึก แต่แกอยู่ที่ปลายเตียง น้าก้อยค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองผม ที่คอของแกมีรอยช้ำเป็นทางยาว ใบหน้าอืดบวมเต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำหนองที่ไหลออกมาแทนน้ำตา ผมกลืนน้ำลายลงคอด้วยความกลัว ตัวแข็งทื่อและทำอะไรไม่ถูก ถึงแม้ผมจะมีความเชื่อแต่ก็ไม่เคยคิดว่าสักวันจะต้องมาเจอกับตัวเองแบบนี้ โน้ต โน้ต น้าหิว เสียงของน้าก้อยยังดังโหยหวนชวนให้ขนลุกเป็นอย่างมาก ผมจึงหลับตาและสวดมนต์ ไม่นานนัก ทุกอย่างก็เหมือนจะหายไป ผมจึงค่อยๆลืมตาขึ้นอีกครั้ง น้าก้อยไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้ว แต่ตอนนี้ น้าก้อยกลับมาอยู่ข้างๆผมแทน ผมตกใจรีบลุกออกจากเตียง แล้ววิ่งออกจากห้องไปทันที พอลงบันไดไปได้ ผมก็ยังได้ยินเสียงน้าก้อย และเห็นน้าก้อยยืนอยู่ที่ชั้นล่าง ผมวิ่งออกมานอกบ้านด้วยเท้าเปล่าแล้วยืนมองบ้านตัวเองด้วยความกลัว น้าก้อยยังคงวนเวียนไปมาอยู่ในบ้าน ผมเองก็ไม่กล้าที่จะกลับเข้าบ้านไปอีกเลยในตอนนั้น ได้แต่ตั้งสติและภาวนาจิตอยู่ในใจถึงน้าก้อย ว่าผมจะหาทางช่วย แต่อย่ามาหลอกหลอนให้ผมกลัวอีกเลย ไม่อย่างนั้น ผมเองก็คงไม่รู้จะช่วยยังไง ไม่นานผมก็รู้สึกเหมือนมีลมอะไรบางอย่างเข้ามาปะทะที่หน้า พร้อมกับเสียงแว่วๆเหมือนเสียงของน้าก้อย ว่าเขาจะรอ ผมจึงกล้าที่จะกลับเข้าบ้านไป และสุดท้าย ผมจึงมานั่งคิดหาวิธีว่าจะทำอย่างไรได้บ้างเพื่อให้น้าก้อยได้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมที่ตัวเองได้ทำเอาไว้ ทั้งกรรมที่รักมากหลายใจ กรรมที่ลบหลู่ศาสนาด้วยวาจาหยาบคาย และอื่นๆที่น้าก้อยได้กระทำลงไป พอคิดไปคิดมาแล้วมันก็หนักหนาเอาการอยู่เหมือนกัน และที่พึ่งที่ผมตัดสินใจไปหานั้น ก็คือพระท่านที่ผมใส่บาตรในทุกๆเช้า เมื่อลองได้ไปคุยกับท่านดูแล้ว ก็ไม่มีทางแก้ไขใดๆเลยที่จะช่วยน้าก้อยให้หลุดพ้นได้ นอกเสียจากรอให้ถึงวาระของมัน บุญน้อย กรรมชั่วมาก จะให้หลุดพ้นเลยก็คงจะยาก โยมทำใจให้สงบเถิด เมื่อถึงวาระ เขาก็จะหลุดพ้นไปเอง คำที่พระท่านบอกคงเป็นทางออกที่ดีที่สุด และทำให้ผมตัดสินใจทำบุญบ้านครั้งใหญ่ ก่อนจะย้ายออกจากบ้านไปอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่มีพื้นที่กว้างขวางพอสมควร แต่ถึงจะย้ายออกมาแล้ว ผมเองก็ยังฝันถึงน้าก้อยอยู่หลายครั้ง ที่บ้านหลังนั้น ถึงแม้ตอนนี้จะไม่มีใครอยู่แล้ว แต่ผมก็แวะเวียนเอาของไปวางไว้ และจุดธูปบอกน้าก้อยให้มารับของที่ผมนำไปให้อยู่เสมอ จนมาหลังๆที่เวลาผ่านมาเกือบจะสิบปีแล้ว ผมก็ยังไม่รู้ว่าวิญญาณของน้าก้อยนั้นจะได้รับบุญและคลายความหิวไปบ้างหรือเปล่า หลายครั้งที่ผมแวะเวียนไปในเวลากลางวัน ก็ยังเคยเห็นเงารางๆของใครบางคน อยู่ในบ้านหลังนั้น จะเป็นสัมภเวสีหรือน้าก้อย ผมก็ไม่อาจรู้ได้ เพราะไม่ได้เห็นแบบจะๆคาตาเหมือนที่เคยเจอ จนถึงตอนนี้ที่ผมแต่งงานมีลูกแล้ว ผมก็ไม่ได้ฝันถึงน้าก้อยบ่อยเหมือนกับเมื่อก่อน แต่ก็ยังตั้งใจทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปถึงน้าก้อยอยู่เสมอ และได้แต่หวังว่าบุญที่ผมทำไปให้ จะช่วยให้น้าก้อยได้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมที่ตัวเองทำเอาไว้บ้าง ผมไม่ได้มีโอกาสขออโหสิกรรมกับน้าก้อยในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ผมก็ทำหน้าที่ของผมดีที่สุดแล้ว ผมอยากให้เรื่องราวของน้าก้อยได้เป็นอุทาหรณ์กับทุกคน ว่าเวรกรรมนั้นมีอยู่จริง และอยากให้ทุกคนหมั่นทำบุญเข้าไว้ เมื่อถึงคราวที่เราจากไป เงินทองมากมาย คนที่เรารัก หรือบริวารทั้งหลาย เราไม่สามารถเอาติดตัวไปได้เลย นอกเสียจากบุญและกรรมที่เราทำไว้ก็เท่านั้นเองครับ